สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องแม่พังเย็นจิต Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามาไลฟ์ขายผลไม้นะคะแม่ๆคะเรามาไลฟ์ขายผลไม้นะคะ ก็เลยว่าเราตอนนี้เราไลฟ์ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งได้ทานแค่2ตะกร้าเท่านั้นเองนะคะแม่ๆคะตอนนี้เราเพิ่งได้ทาน2ตะกร้า ตอนนี้ก็เหลืออีก ตอนนี้เหลืออีก38ตะกร้านะคะ ก็ยัง เหลือเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยว่าเราจะหยุดไลฟ์แล้ว เพราะว่า เย็นแล้วจะพาพังแม่เย็นจิตกลับที่พักนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นขอทำเป็นคลิปให้กับพังแม่เย็นจิตนะคะ เป็นช้างตกงานนะคะนี่นะคะ เหลือเยอะมากเลยนะคะ ตั้งเหลือตั้ง38ตะกร้านะคะ ตอนนี้เพราะว่าเราทานเพิ่งได้ทานแค่2ตะกร้านะคะ ก็เลยว่า ไลฟ์ขายไม่หมดก็จะให้แม่พังเย็นจิตได้ทานเลยนะคะ แม่ๆท่านใดอยากจะช่วยอุดหนุนผลไม้ที่เหลือของแม่พังเย็นจิตนะคะ ก็อุดหนุนได้นะคะแม่ๆคะ เพราะว่า ตอนนี้จะหยุดไลฟ์แล้วเพื่อที่จะพาพังแม่เย็นจิตกลับที่พักนะคะเพราะอีกหน่อยมันอยู่ค่ำไม่ได้เนาะเพราะว่าที่พักของแม่พังเย็นจิตกับที่บ้านแม่ควานก็ต้องเดินทางไปอีกนะคะ ถ้าเย็นถ้าค่ำแล้วก็จะมองไม่เห็นเพราะที่พักของแม่พังเย็นจิตยังไม่มีโรงช้าง แล้วก็ยังไม่มีไฟนะคะ ก็ต้อง ไลฟ์ได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กลับแล้ว นี่นะคะ ผลไม้นะคะ ตะกร้าละ50คะแนนเท่านั้นนะคะแม่ๆค่ะตะกร้าละ50คะแนนเท่านั้นนะคะนี่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเยอะเลย ก็ว่าจะขอปิดไลฟ์นะคะ ถ้าว่าขายไม่ได้ขอเดี๋ยวจะรอดูอีกสักพักหนึ่งนะคะ รอดูอีกสักพักหนึ่งนะคะ
บ้านก็ไปข้างบ้านข้างในที่เรา
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็แม่พังเย็นจิตจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าผลไม้ของเราก็เหลือเยอะมากๆเลย แล้วก็เข้าแบบเย็นแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถไลฟ์ได้นะคะ ก็ ใน YouTube เราก็ยังไลฟ์ไม่ได้นะคะแม่ๆคะใน YouTube เรายังไลฟ์ไม่ได้ก็เลยขอเป็นอัดเป็นวิดีโอให้แม่ๆได้ดูก่อนนะคะอัดเป็นวิดีโอให้แม่ๆได้ดูนะคะ ก็ วันนี้ก็แม่พังเย็นจิตของเราก็ได้ทาน2ตะกร้านะคะ ตอนนี้ ได้ทานแค่2ตะกร้านะคะ นี่นะคะก็ยังเหลือเยอะเลยนะคะ นี่ยังเหลือเยอะเลย ตอนนี้เรายังเหลือเยอะมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณ แม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูแม่พังเย็นจิตนะคะ แม่ๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนผลไม้กับแม่พังเย็นจิตของเรานะคะ ก็สามารถ ทักหาแม่ควานได้นะคะ add ID LINE แม่ควานได้ หรือไม่ก็โทรมาหาแม่ควานได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ จะเย็นแล้ว เราก็จะพาพังแม่เย็นจิตกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามืดแล้ว เพราะว่าพ่อควานกับแม่พังเย็นจิตก็ต้องเดินทางกลับนะคะ กว่าพ่อควานจะ กลับมาบ้านนะคะ ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่พังเย็นจิตอยู่จนถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มได้นะคะ ก็จะกลับ มานอนที่บ้าน เพราะว่าเราต้องอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนสักระยะ เพราะเขาไปกินจุนะคะแม่ๆค่ะ ก็ต้องดื่มน้ำอีกประมาณกี่ทุ่มคะดื่มน้ำอีกรอบ2 ทุ่ม 2 ทุ่มประ
ขอบคุณ thank you
มาณ2 ทุ่มได้นะคะ ถึงจะดื่มน้ำอีกรอบนะคะเพราะว่าเขากินจุนะคะ
ไปเลยไปตามเครื่องตามอยู่ในบ้านนะ มันมีพัดลมไหมว่าจะเปิดให้
ก็กลับไปนี้ก็ พ่อควานก็จะโยนหญ้าให้รอบหนึ่ง ดูจนเป็นถึง2 ทุ่มก็เอาเขาได้ลงน้ำนะคะ ได้กินน้ำอีกนะคะ เขาต้องได้กินน้ำอีก แล้วก็ ให้อาหารเขา ต่อนะคะ
เอาของเล่นไหนอ่ะ
ตอนนี้ก็ผลไม้เหลือเยอะมากๆเลยไม่ <laughs> น่าจะได้เทให้เขาได้ทานจนหมดนะคะ เดี๋ยว โยกเรา
เอาทำไมมันจะเอาไม่ได้
นี่นะคะ ก่อนจะกลับนะคะ โอ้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 ตกใจ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะแม่ๆคะเพราะว่ามืดแล้วเนาะก่อนจะกลับนะคะ เดี๋ยวขอให้แม่พังเย็นจิตของเราได้เป่าแคนนะคะ โอ้ไม่ใช่ <laughs> เป่า ได้ร้องเพลงให้ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจัดฉากก่อนนะคะ
เป่าดิ
ตอนนี้เราให้แม่พังเย็นจิตได้เป่าแคนให้ก่อนนะคะ
เป่าดิเป่า
ก่อนที่เขาจะได้กลับนะคะ เป่า เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะเพื่อเรียกคะแนนนะคะ
เป่าเป่าดิ
<laughs> เรียกคะแนนจากแม่ๆนะคะ
เป่าไปเป่า
ตะกร้าละ50คะแนนเท่านั้นนะคะ
เป่าดิ
ตอนวันนี้เราขายไม่ได้เลยนะคะขายได้แค่2ตะกร้าเท่านั้นนะคะ
เป่าไหน
ก็เหลืออีกตั้ง38ตะกร้านะคะแม่ๆขาก็ถ้าอยากจะช่วยอุดหนุนแม่พังเย็นจิตของเรานะคะ
เป่าไป
ก็สามารถติดต่อแม่ควานได้นะคะจาก
เป่าดิแม่
ID Line นะคะ แล้วก็เบอร์หรือโทรเบอร์หาแม่ควานได้นะคะ
เป่าไป
เดี๋ยวแม่ควานจะจัดปักหมุดไว้นะคะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ แม่ๆคะเนื่องจากว่า
เป่าไปเป่า
มันเย็นแล้วเนาะทุ่มกว่าแล้วนะคะ
เป่าดิเป่า
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวแม่พังเย็นจิตก็จะได้เดินทางกลับนะคะ ก็ขอเป่าแคน
เป่าไปเป่า
ขอร้องเพลงหาคะแนนจากแม่ๆก่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะ
เป่าดิเป่า
เขาเป่าเป็นจังหวะนะคะแม่ๆคะคือเขาจะเป่าเหมือนเป็นเพลงเลยนะคะ
เป่าดิเป่าไปเป่า
ก็สำหรับแม่ๆท่านใดอยากจะอุดหนุนผลไม้แม่พังเย็นจิตนะคะ ก็อุดหนุนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะที่เหลือ38ตะกร้าก็จะเทให้น้องได้ทานจนหมดเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เป่าดิ
ที่ติดตามช่องแม่พังเย็นจิตนะคะ
สั่นไหม
ก็อย่าลืมนะคะ
สั่นด้วย
กดติดตามเราด้วยนะคะนี่นะจ้าสวยๆนะคะ
จ้าไปด้วย จ้าไปด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวเราจะพาพังแม่เย็นจิตกลับที่พักเลยนะคะ เราขายไม่ได้ก็แม่ๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนคะแนนนะคะ ผลไม้ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ให้กับพังแม่เย็นจิตของเรานะคะ ก็สนับสนุนได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานป้อนก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เทให้แม่พังเย็นจิตได้ทานจนหมดแล้วนะคะ ก็จะพาเขากลับแล้ว เพราะว่ามันเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้ว ก็เย็นแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์ต่อได้เนื่องจากว่าเย็นแล้วเราต้องพาพังแม่เย็นจิตกลับที่พักก่อน กลับที่พักก่อนนะคะ แม่ๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนคะแนนกับแม่พังเย็นจิตของเรานะคะ ก็สนับสนุนได้เลยนะคะ ผลไม้ตะกร้าละ50คะแนนนะคะแม่ๆค่ะผลไม้ตะกร้าละ50คะแนน เดี๋ยวแม่ควานนะคะ ถ้าอยากแม่ๆท่านใดอยากจะช่วยนะคะ เป็น ช่วยผลไม้กับแม่พังเย็นจิตของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ควานได้ที่ ID Line นะคะ ID Line แม่ควานได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะปักหมุดไว้กับเบอร์โทรแม่ควานไว้นะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ